เข้ากัน เข้ากันกับน้ำจิ้มพี่น้องจ๋า โตขอแนะนำพี่น้องเด้อ ปีใหม่พี่น้องจ๋า เมนูนี้จัดเลยจ้ะ ไส้พันตะไคร้ย่างหอมๆ แซ่บๆ บอกได้เลย กับแกล้มอย่างดีพี่น้องจ๋า ว้า มาพี่น้องมา สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋ได้ไส้พันตะไคร้ย่างหอมๆ พี่น้องจ๋า อันนี้ทำเองพี่น้อง อุ้ย อยากให้เบิ่ง ปาด เมนูกับแกล้มอย่างดีเด้อพี่น้อง โอ้ย แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องจ๋า ปาด เต็มแก้วโจโก้ <laughs> มา สำหรับโซอะไรอย่าห่าง ยำ ขอแกะคาวพี่น้องจ๋า โอ้ย วันนี้ตะไคร้มันขาวๆ พี่น้อง <laughs> ตะไคร้กับคาว ไส้กับคาวพี่น้องจ๋า มา ขอจั่วด้วยนะ มานิดหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ สุดยอดพี่น้องจ๋า อยากให้เบิ่งใหม่ อุ้ย ย่างใหม่หอมๆ เลย อันนี้เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเด้อพี่น้องจ๋า ครั้งแรก ปาด รูบัว รูบัวพร้อมตะไคร้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปาด คือฮ้อนแท้ละบาดนี่ บุ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า หอมเครื่องเทศ หอมตะไคร้พี่น้องจ๋า เนื้อก็นุ่ม นุ่มชุ่มฉ่ำพี่น้อง บ่แห้ง แซ่บ ผัก แซ่บ เข้ากัน เข้ากันกับน้ำจิ้มพี่น้องจ๋า โตขอแนะนำพี่น้องเด้อ ปีใหม่พี่น้องจ๋า เมนูนี้จัดเลยจ้ะ ไส้พันตะไคร้ย่างหอมๆ แซ่บๆ บอกได้เลย กับแกล้มอย่างดีพี่น้องจ๋า ว้า มาพี่น้องมา น้ำตาแตก มันฮ้อนพี่น้อง ไหม้เด้องามๆ อาจจะใช้เวลาในการหยำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันฮ้อนแล้วก็ตอนใหญ่พี่น้องจ๋า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย อยากให้เบิ่งใกล้ๆ พุ้นนะ น้ำจิ้มแบบเข้มข้น เข้มข้นพี่น้องจ๋า ว้าย มาพี่น้องมา ฟิน จัดไปอันละคำครับ คำละอันละพี่น้องเอ๋ย บุคือฮ้อนแต่ละ <laughs> ดึงไม้ออกพี่น้องจ๋า ไม้จิ้มฟัน สาวโอ๋กัดไว้มันจั่งบ่หลุดออก พุ้นน่ะมาพี่น้องเอ้ย บักเยิ้มๆ เลยพุ้นน่ะ ต้องเป่าก่อนพี่น้องจ๋า ต้องเป่าก่อน <laughs> เพราะว่ามันฮ้อน